เอ้ย เอานี่ เอาไว้ ยื้อเอา ยื้อเอา
ใช่ได้ไหม ใช่เด้อ จะเอาได้บ่ ขี้แฮนได้นะอันนี้
เอ้ย <laughs> ฮัลโหล กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศเนาะ เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับสู่บ้านสองแม่ลูกบ้านนาคือเก่าเด้อค่ะ พบกับน้องปลื้มคือเก่าเนาะ มื้อนี้เนาะ ยามเย็นเนาะทุกคน อากาศร้อนมื้อนี้เนาะ อากาศร้อนอ้าว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่พี่น้องเอ้ย ปรับนำก็บ่ทัน 4 โมงแล้ว ปานนี้ก็ 4 โมงปลาย 4 โมงครึ่งเนาะ น้องปลื้มแล้วเวียก แต่ว่ามื้อนี้น้องปลื้มสิพาทุกคนไปเบิ่งหมากฝรั่งเนาะ หรือว่าหมากสีดาของน้องปลื้มนั่นเองเนาะค่ะ เพราะว่ามีคนเพิ่นสั่งน้องปลื้มเนาะ ก็เลยสิไปปิดให้เพิ่น ก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่นอากาศ 4 โมงปลายเนาะ 4 โมงครึ่งพี่น้อง เปลี่ยนจนนำบ่ทัน อากาศโพด เฮามาเอาอุปกรณ์ก่อน สิเอาไปใส่ นี่จ้ะ กระซามเนาะ กะละมัง อากาศอ้าวๆ เมื่อยๆ มาบัดนี้ล่ะ <laughs> มาเบิ่งต้นนี้ก่อนพี่น้อง มัดหลายจุกเติบพี่น้อง กะสิมาเบิ่งว่ามันพอปิดละบ่ ตัวใดเนาะ ตัวใดพอปิดแล้วเฮากะสิเอาไปส่งให้เพิ่นพี่น้อง หากะสิได้มาปิดนี่ได้ หมากสีดาน้องปลื้มนะ มาแต่โดนๆ ปาดโธ่พี่น้อง สิพามาเบิ่งตัวนี้ ดินกองดินก่อนพี่น้อง นี่ๆๆๆ แล้วน้องปลื้มก็สิปิดไปทำบุญนำ ทำบุญให้พ่อ เพราะว่ามื้ออื่นน้องปลื้มสิลงวัดไปเฮ็ดบุญเนาะ ก็เลยสิเอาไปใส่ ปาดพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ บ่ต้องเสียเวลาพี่น้อง ว้าย แทนๆ อุ๊ย แบบลูกเริ่มเทิ่มเลยพี่น้องจ๋า อ่ะ นี่ อุ๊ย เป็นยังไงนะ โอ้ กะยังอันนั้นอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวน้องปลื้มกะสิบิดเลยเด้อ คนน่ะคิดฮอดหมากสีดาน้องปลื้ม นานใหญ่พี่น้องเอ้ย หมากสีดาใหญ่แล้วบ่ ผู้ใดก็ถามอยู่ เพราะมันแซ่บเนาะ มันกรอบ มาเด้อจ้า ซิมหมากสีดา <laughs> นี่ค่ะ ปาดโธ่ ว้าว ได้แล้วลูกหนึ่งพี่น้องจ๋า สิเบิ่งอีกเนาะ เดี๋ยวเราพาเบิ่งอีกพี่น้อง นี่น้องปลื้มสิพาเบิ่งนี่ ไป นี่พี่น้อง อู้ เฮาปะมันไว้หลายแล้วมันอยากอันนั้น ไป คันเฮาบ่ห่อนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ย แมงเนาะ แมงไม้ แมงไม้มดอิหยังมักเจาะพี่น้องเอ้ย ปิดอีกแล้วเด้อจ้า ปิดอีกแล้วเด้อจ้า <laughs> ได้มาแล้ว แต่น้องปลื้มก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นพันธุ์หยังเนาะ ฮู้จักแต่ว่ามันใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนน่ะแฮ่งใหญ่กว่านี้เนาะ แบบเฮาไปติดน้ำหนักค่ะ สองหน่วยหาได้โลหนึ่งแล้วพี่น้อง คันสิขายก็สองหน่วยโลหนึ่งก็ผัดเนาะ ตอนน่ะขายผัดป๊าด เขาก็สิว่ามันน้อยโพดอะนะ <laughs> เป็นคนขายผัดบ่มักอัน มันน้อยแล้วคือบ่คือหั้นนะ มักเตาะมักตื่มได้ คันขาย น้องปลื้มขายหั้นนะ เป็นอย่างนั้นลุบเลย เว้ย เว้ย ว้าย เป็นหยังเด้อ พี่เด้อ พี่เด้อ หลานน้อยไห้ เอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง โอ้ ป๊าด นี่พี่น้อง น้องปลื้มไปแกะกี้นี่ค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งเลยเด้อ โอ๊ย เปิดอ่างก่อน นี่ <laughs> โอ๊ย เฮ้ย นี่พี่น้อง พัวคักอีหลีตอนนี้ค่ะพี่น้องเอ้ยนะ สี่หน่วย เขียนได้จั่งใดน้องปลื้มวะ ตะแล่นเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิปิดก่อน ป๊าด ตอนนี้หมากมันอยากเป็นอย่างนี้เนาะ น้องปลื้มก็สิปิดก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ ป๊าด นี่พี่น้องตอนนี้ คันยามฝนนี่แฮ่งรักษายากพี่น้องเอ้ย น้องปลื้มห่อกับแม่เพชรตลอด ว่า เห็นเนาะ เพิ่นไปหาซอกวิธีการนำเพิ่นมา มาเอาสีดานี่ มา มา มาปีนหมากสีดามา เอาสีดาให้หลานน้อยก่อน เบิ่ง ข้อยสิเบิ่งหมากสีดาให้นี่ เบิ่ง ได้แล้วพี่น้อง สิไปให้หลานน้อย เฮ้ย เฮ้ย ไอเวีย พี่ไอเวีย นี่ นี่ มาเอา นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ ນີ້ ນີ້ເພິ່ນມາດູ ຊິໃຫ້ເພິ່ນໂຕນີ້. ອ້າຍ ຍິ້ມງາມ ຍິ້ມງາມ. <laughs> ເອີຍ ເອີຍ ເອົານີ້ ເອົາໄວ້ ເອົາ ເອົາ.
ໃຊ່ໄດ້ໄໝ? ໃຊ່ເດີ ຈະເອົາໄດ້ບໍ່? ຂີ້ແຫນໄດ້ນະອັນນີ້.
ເອີຍ
ຂີ້ແຫນໄດ້. ເອົານີ້
ໄວ້ ຕາຍ ໄດ້ໜ່ວຍໃຫຍ່ຢູ່ນະ ໄດ້ໜ່ວຍໃຫຍ່.
ຈັບເອົາໄດ້ໄໝ? ນີ້ຈັບຂວັນມັນນີ້ໄວ້.
ເອີຍ ຕົກໄດ້ ຕົກໄດ້ ພີ້ຢູ່ໃນພີ້. ເອີຍ ເອີຍ
ເປັນໝາສອງເຮືອນແຫຼະ.
ເຮີ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຍາມເວັນເລີຍ ເພິ່ນລົງໄປຢູ່ພຸ້ນນະ ຍາມຄ່ຳ.
ເຮົາກັບມາ ຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ພຸ້ນເດ້.
ບໍ່ ເຮີ້ຍ ໄປເດີ ໄປເດີ ຂ້ອຍເກັບຂີ້ດາກ່ອນ. <laughs> ໄດ້ແນວຫຼິ້ນພີ່ນ້ອງ. ໄປ ຫາເກັບກ່ອນ ມັນເຕັມໂລເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ເລາະດູ ໂອ້ຍ ເຮົາໄປເບິ່ງນະ ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ດຽວໄປເລາະເບິ່ງຕົ້ນຕົ້ນນັ້ນເນາະ ໃຫ້ຫຼານນ້ອຍເພິ່ນ ຍັງກິນບໍ່ໄດ້ດອກ <laughs> ແຕ່ຢາກໃຫ້ເພິ່ນຫຼິ້ນ. ໂອ້ຍ ມາຫາຕົ້ນໂຕນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມັນກະຢາກອຶດໆແດ່ເນາະ ມັນຢາກໝາກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈະມີໄໝເນາະ? ປາດ ຜູ້ໂຕນັ້ນມັນຢູ່ສູງພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງປຶ້ມຊິເອົາໄດ້ນະ. ແທນ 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 ບາງອັນເຫງົາມັນກະມີອັນສອງສາມໜ່ວຍໃນຕົ້ນດຽວ ໃນງ່າດຽວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ປຶ້ມຊິເອົາໂຕໃດເນາະ ໂຕໃດເນາະ? ດຽວນ້ອງປຶ້ມໄປຕັ້ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຕະກີ້ນະ ຄັນມັນເປັນໜ່ວຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາອອກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນໃຫ້ເອົາອອກ ແຕ່ວ່ານ້ອງປຶ້ມບໍ່ອອກ. ນີ້ໆ ມັນຊິພາໄປເອົາ ຕ່ຳໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ໂຕນີ້ນະ. ນີ້ ເຮີ້ຍ ບໍ່ໄດ້ພໍ້ອັນຟີລທີ່ແບບວ່າເກັບໝາກຝຣັ່ງມານານແລ້ວເນາະ ບັກສີດາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໝາກສອງໜ່ວຍຕິດໄປເລີຍ. ແລ້ວເຮົາກໍຊິເອົາເຈ້ຍຫຍັງຫໍ່ເນາະ ແຕ່ວ່ານ້ອງປຶ້ມຫໍ່ແລ້ວບໍ່ໄດ້ ນ້ອງປຶ້ມຫົດຖືກເປື່ອຍຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງ. ອຸ້ຍ ຄິວອະ ໜ້າຮັກອະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ แล้วก็ปิดเลยสิคะ อุ้ย ดูจุ๊บ นี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเลยจ้ะ หมากนาวน้องปลื้มนี่ก็ยังบ่ออกเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้รดหยังหลายพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ใส่น้ำหมักเนาะ รดน้ำหมักให้เพิ่น ได้มาแล้ว เพิ่นสั่งโลเดียว ก็สิฮอดโลแล้วพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง มีอีกบ่ กลับมาแล้วพี่น้อง ฮ่า นี่จ้า นี่ค่ะ <laughs> แล้วเนาะ น้องปลื้มเก็บมากะ มันชุดนี้มันบ่อยากปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นสั่งน้องปลื้มก็พอดีได้โลหนึ่งพี่น้อง ก็ได้แล้วเนาะ แถมไปหน่อยหนึ่ง คิดฮอดแต่กี้น้องปลื้มปิดหมากสีดา ป๊าดโธ่ แบบว่า อันนั้นเลยได๋ ฮะ กำลังเก็บแล้วแล้ว แม่เพชรลาวเอิ้นแล้วเนาะพี่น้อง น้องปลื้มสิได้ไป ลงไปไล่ไก่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ สิไปเฮ็ดเวียกต่อ คิดฮอดตอนแต่กี้ น้องปลื้มเขาเว้ากี้นี้ว่า อัน เก็บได้บักหลายๆเนาะ แต่เทื่อพี่น้อง มันลดม่วนได้เก็บขายแต่กี้พี่น้องเอ้ย หมากสีดาน้องปลื้ม แต่มันออกดุแล้วมันก็เมื่อยเนาะ เฮาก็มีแต่บวรบัดมันใหม่เนาะพี่น้อง จั่งใดก็มาฮอดนี้น้องปลื้มก็สิได้ขอลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ เนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้สู่เนาะ บ่ได้สู่ลงคลิปปานใดเนาะ น้องปลื้มก็ยากเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่มาให้กำลังใจน้องปลื้มเนาะ รับชมคลิปของน้องปลื้มค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ลุ่มแล้วค่ะ แม่เอิ้นแล้ว บ๊ายบาย